เข้ามาดูที่นี่นะอยู่คนหายก็สิจะใครคิดสมาด้วยดอกค่ะ ชากุดแนวก็เป็นนักชนคิดกันได้ด้วย
เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมนะก็ผมKisoMaเองนะครับโอเคนะฮะในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็จะมาทำคอนเทนต์ผล vs ผลอีกแล้วนะครับนะก็เป็นผลมังกร vs ผลสั่นสะเทือนนะครับนะมีคนขอมาเยอะมากๆเลยนะฮะหลังจากที่ผมลงคลิปที่แล้วไปนะครับก็ดูเหมือนว่าอันนี้น่าจะขอเยอะสุดแล้วนะผมก็เลยเอามานะครับนะโอเค มาดูกันนะครับว่า ผล มังกรนะครับกับผลสั่นใครจะแน่กว่ากันนั่นเองนะครับเอาจริงๆมันก็ ขึ้นอยู่กับคนใช้ด้วยนะครับ ถ้าผมใช้ ผล ผมจะเล่นเป็นผลสั่นนะครับนะยกแรกแล้วก็เล่นผลมังกรยกที่2นะครับก็นะถ้าเกิด ยกแรกกับยก2มันชนะไม่เหมือนกันก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าฝีมือคนเรามันไม่เท่ากันนะครับบางคนก็ถนัดผลนู้นบางคนก็ถนัดผลนี้นะก็ผมทำมาเพื่อความสนุกรักกันนะครับก็นะฮะ มาดูกันนะครับว่าใครจะแน่กว่ากันนะครับระหว่างสองผลนี้นะครับใครจะใช้ดีกว่ากันมาเดี๋ยวผมจะ เล่นเป็นผลสั่นแล้วกันนะครับ เดี๋ยวยก2ผมจะมาเปลี่ยนเป็นผลมังกรเนาะ ส่วนน้องที่ PVP ด้วยนะครับก็เป็นน้องคนเดิมจากคลิปที่แล้วนะฮะที่แบบตบผมเละเลยนะครับนะก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ผมจะได้ล้างแค้นนะครับ ว่าแต่ผลสั่นมันอยู่ไหนเอานี่ไง โอเคนะครับนะก็ ไปเจอกันที่โคลอสเซียมได้เลยครับผม โอเคนะครับแล้วก็มาที่โคลอสเซียมแล้วนะครับก็มีทีมงานผมเต็มไปหมดเลยนะครับนะก็นี่มันเซิร์ฟผีผมแล้วเนาะ ก็นะฮะยกแรกนะครับผมจะเจอกับผลมังกรนั่นเองนะครับซึ่งผลมังกรเนี่ยสามารถแปลงร่างได้นั่นเองนะครับเพราะว่าในสถานการณ์จริงยังไงคนที่ใช้มังกรก็ต้องแปลงร่างอยู่แล้วใช่ไหมล่ะโอเคนะครับมันจะไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็จะเอาผลสั่นปะทะมังกรแบบสดๆเลยนะก็คือไม่ได้เตรียมอะไรกันมาเลยนะครับนะ ก็มีผล ก็ใส่กันเลย <laughs> นะครับมีผลประมาณนี้ก็ใส่เลยนะครับโอเคมี skill เท่าไหร่ก็ใช้ได้ทุกอย่างนะครับนะแต่ก็เงื่อนไขคือสายผลนั่นเองนะครับนะ มานะครับก็เริ่มกันเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณนะครับแป๊บนึงนะลืมใส่แว่นเก็บทรงไอ้ชิบหายมา ผมจะให้สัญญาณแล้วนะครับผมจะเล่นเป็นชิปล็อกสีฟ้านะฮะหลังจากที่คลิปวิดีโอที่แล้วเราเล่นชิปล็อกสีเขียวนะผมคิดว่า ผมจะลองเปลี่ยนเป็นสีฟ้าบ้างนะครับมา3 2 1ไป นับครับ3 2 1โอเคเริ่มละ มา มังกรนี่ไม่ใช่คนเดิมนะครับเดี๋ยวเจอผลสั่นนะคนเดิมนะน้องคนเมื่อวานเนี่ยเอ้ยไม่ใช่น้องคนเมื่อคลิปที่แล้ว โอ้โหโอ้โหมาปุ๊บก็จัดเลยนะครับ โดนไปดิ มาครับผมนะรอบนี้ผมจะพยายามตึงให้ได้ที่สุดนะครับ เพราะผมก็ไม่ได้เล่นสายผลนานมากนะครับส่วนใหญ่เล่นแต่สายดาบนะช่วงนี้ มานะฮะน้องเขาโอ้โหเอาไง อันนี้คือผมไม่รู้ค่าหัวน้องเขานะครับแต่คิดว่ายังไงก็ค่าหัวเยอะกว่าผมแน่ๆ ไปไหนแล้ววะ อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง โดนไปดิ โดนหรือเปล่าไม่รู้นะฮะยิงไปก่อนตอนนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีหลบมีหลบ ต้องระวังนะครับผลมังกรตัดฮาคิได้ทุกเมื่อนะครับ โอเค อุ้ยอุ้ยตึงตึงตึง ตีไม่เข้าเลยอ่ะคนดูผมตีเขาไม่เข้าเลยครับ ผลสั่นผม mastery น้อยเหรอหรือว่าไง mastery ก็น่าจะเยอะนะตั้ง400เนี่ย น่าจะ buff ต่างนะครับ ผมไม่รู้ด้วยนะครับว่าน้องคนนี้ค่าหัวเท่าไหร่นะ อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เราจะไม่ combo เยอะนั่นเองนะครับเจ็บคอเอ้ยไม่ใช่นะพูด เราจะไม่ combo เยอะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนสวนนะครับ โอเคนะฮะคือเราต้องเล่นอย่างมีสติสตังค์นะครับตอนนี้ ค่าหัวเราน้อยกว่าด้วยนะครับแล้วผมเล่นในมือถือด้วยไงนะครับเขาเล่นในคอมก็ต้องพิ้วกว่าแน่ๆดู step อุ้ยชิบหายละโดนตัด skill อุ้ยเกือบ แล้วนะครับผม เขาไม่แปลงร่างวะ <laughs> ผมลืมบอกให้น้องเขาแปลงร่างได้นะครับ คือน้องเขาอาจจะไม่รู้นะครับว่าผมอนุญาตให้แปลงร่างแต่ก็ช่างมันเถอะครับนะ <laughs> ช่างมันเถอะนะฮะตอนนี้ ผมคิดว่าผมน่าจะชนะหรือเปล่า เฮ้ยแปลงร่างแปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้ว แปลงร่างแล้วทำไมแปลงร่างแล้วทำไมอะไรยังไงโอ้โหโคตรแรง เราจะไม่เปิดฮาคิสังเกตนะครับเพราะว่า skill มังกรมันตัดฮาคิสังเกตได้ทุกเมื่อนะครับผมจะเปิดตอนที่จะสวนแล้วกันนะ โอ้โห โหดมากครับคนนี้ โอ้โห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 ชิบหายละชิบหายละชิบหายละ ไม่ได้เล่นผลสั่นซะเนิ่นนานเลยนะครับเป็นเดือนเลยมั้งเนี่ยนะครับ ไม่ได้แตะเลย เล่นเต็มที่เพื่อคุณผู้ชมนี่ครับตอนนี้ ตึงอยู่นะฮะน่าจะใช้เวลาไปสักน่าจะเกิน5 นาทีนะครับ มาไม่ตึงไม่รู้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหชิบหายละชิบหายละหลบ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 ก่อน โอ้โหแหลกเกินนะฮะ ใช้ผลสั่นเองก็แหลกเองให้ตายสิ ผลนี้มันแหลกนะครับผมไม่อยากจะเล่นนะครับคือมันเล่นง่ายนะแต่มันแหลกนะครับ มือถือผมไม่ค่อยดีนะครับช่วงนี้ ไม่โดนเฉย เราจะไม่เล่นอากาศเยอะนะครับเอ้ยไม่ใช่เราจะไม่เล่นพื้นเยอะเดี๋ยวโดนจับกดนะครับ มังกรชอบกดใช่ไหมฮะ นี่ไงเจอสั่นกดไม่โดนด้วย ต่างคนต่างตีกันไม่โดนมันจะไปจบตอนไหนวะเนี่ย มา วิ ขึ้นคอมแบทครับผม โดนตัดอีกแล้วโดนตัด skill อีกแล้วเอาชิบหายแล้วโอ้ เมนูโทรศัพท์ขึ้นมาไงเนี่ยเฮ้ย เออ อาฮ่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยยิงปืนพิษโดนซะด้วยอันแน่ไม่ธรรมดา น้องเขาน่าจะมีประสบการณ์การเล่นผลมังกรค่อนข้างจะเยอะนะ เอ้ยเอ้ย โอ้ยน้องเขาแทบจะไม่เข้าใกล้ผมเลยนะ เฮ้ยไม่โดน โอ้โหไม่โดนอีกแล้ว โคตรว้าวเลยครับ เขาก็ยิงผมไม่โดนผมก็ยิงเขาไม่โดนต่างคนต่างไม่โดนนะครับตอนนี้ แต่ผมว่าเราควรที่จะประหยัดenergy ไว้ก่อนนะครับ เอาไงจะลงมาหรือไม่ ฮ่า ฮ่าฮ่าเต็มเต็มไหมเต็มเต็มเลยอย่างนี้ เต็มเต็มไหมอย่างนี้ อุ้ยเกือบเกือบเกือบปึ๊บ มาสิมาเล่นกันเถอะมาเล่นข้างล่างกันดีกว่าเอ้ยไม่เล่นอย่างนี้สิไม่เอาล่างนี้ล่างนี้ไม่เอาเอ้ยอย่ามันแรงโอ้โหจับกดน้ำซะด้วย แย่ละคลิปละคลิปละ นี่ไง นี่ไงแลกกันเปล่าแลกกันเปล่าแลกกันปะล่ะแลกกันไหมอ่ะโอ้โหไม่คุ้มเลย ไม่คุ้มเลยครับ damage ไม่เท่ากันเลย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น ไม่เอาอย่างนี้ โอ้ PVP มานานพอสมควรแล้วนะครับเนี่ย ยังไม่มีใครแบบ คิดว่าจะตายง่ายๆเลยนะครับเอ้ยไม่โดน ชิบหายแล้วเราโดน อุ้ยหลบได้เว้ยเขาเรียกว่าเคาน์เตอร์ แน่เปิดฮาคิถูกจังหวะจริงเลยนะครับผมเนี่ยอุ้ยโอ้โหแต่เจออย่างนี้ก็ไม่เอา เจออย่างนี้เยอะก็ไม่เอานะ ไม่ได้เราจะแพ้ไม่ได้คลิปที่แล้วเราก็แพ้แล้วคลิปนี้เราจะแพ้ไม่ได้ ผมสู้สุดความสามารถเลยฮะ ผมสู้สุดความสามารถแข็งใจไว้คิดว่านายทำได้ ก็แค่มังกรตัวเดียวก็แค่มังกรตัวเดียวเฮ้ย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  ยัง อยู่บนพื้นน้ำไม่ได้อยู่บนพื้นน้ำมาแลกกันเปล่า แลกกันเปล่าแลกกันเปล่า แลกกันไหมแลกกันไหมน้องชาย โอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว ทำแน่ยกแรกยังไม่เสร็จเลยนะ ตึงจริง แลกกันเปล่าล่ะอุ้ยอุ้ยไม่แลกแล้วไม่แลกแล้ว เดี๋ยวจะตายเอานะครับเลือดเราไม่พอที่จะแลกไม่พอที่จะแลกไม่พอที่จะแลก อุ้ย ไม่โดนซะด้วย เปิดฮาคิสังเกตเป็นนะครับคนนี้ ใช้คอมโบงี่เง่าไม่ได้นะครับ ไม่โดนสินะ โอ้โหหลบได้โอ้โหดีนะเปิดฮาคิสังเกตทัน ไม่เอาร่างนี้ดีเฮ้ยจะตายอยู่แล้วไม่เอาไม่เอาไม่เล่นร่างนี้ไม่เอาร่างนี้ไม่เล่น โดนอยู่โดนอยู่ อุ้ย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 แรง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  เขาบอกว่าผลสั่นเป็นน่าจะเป็นผลที่แบบว่า <laughs> ตึงกับมังกร แต่ก็สู้มังกรไม่ได้อยู่ดี หรือผมอาจจะเล่นกากเกินไปนะครับโอเคเอาเป็นว่า มังกรชนะนั่นเองนะครับยกแรกนะฮะ โอ้ผมไม่มีคุณสมบัติในการเล่นผลสั่นจริงๆนะครับขอโทษคนดูด้วยนะครับที่แบบ แบบว่ายังไงอะให้ความหวังกับผมมากเกินไปนะครับแล้วผมมาแพ้ต่อหน้าต่อตาอย่างนี้นะฮะโอเคเอาเป็นว่าผลมังกรยกแรกก็ชนะไปนะครับมาเดี๋ยวรอบนี้ผมเล่นมังกรกลับบ้านดีกว่านะครับ แล้วก็เจอกับน้องผลสั่นเมื่อคลิปที่แล้วนะฮะ มาดูกันนะครับว่าผมจะล้างแค้นได้หรือเปล่านะครับโอเค ย้ำนะครับว่ามังกรสามารถแปลงร่างได้นั่นเองนะครับเพราะว่า คือผมไม่ได้ตั้งเงื่อนไขไว้นะก็คือผล vs ผลเลยนะครับมี skill อะไรกับผลก็คือใช้ได้หมดนะครับ เพราะว่าในสถานการณ์จริงมันคงไม่มีใครแบบ มีตั้งเงื่อนไขกันสู้ราคาหัวหรอกใช่ไหมล่ะครับนะ ก็ นะครับสังคมมันคงยังไม่มีการตั้งเงื่อนไขแบบเอ้ยนายเราขอล่าค่าหัวนายได้เปล่าเดี๋ยวเราแบบไม่แปลงร่างเป็นมังกรนะมันคงไม่มีหรอกนะฮะ <laughs> โอเคนะครับก็มารอบนี้ผมเล่นมังกรนะครับ ผมไม่ได้แตะมังกรนานมากนะครับ หวังว่ารอบนี้จะชนะนะฮะอย่างน้อยก็ล้างแค้นเมื่อคลิปที่แล้ว นะครับผมมา น้องเขาพร้อมหรือยังเอ่ย อ๋ออีกคนนึงไปไหนวะ โอเคน้องเมื่อวานนะครับค่าหัว8ล้านครับผมนะ ค่าหัว8ล้านเลยนะคนดูใช่แล้วฟังไม่ผิดหรอกนะครับซึ่ง 2.4 ล้านปะทะ8ล้านนะฮะเมื่อคลิปที่แล้วก็ประมาณนี้นะครับแต่วันนี้ผมมากับผลมังกรไง ผลมังกรก็เป็นผลที่ผมว่ายังเกรียนอยู่นะครับเอาตีกันเฉยแล้วเอาทีมงานเอาทะเลาะกันเอา โอ้เรียบร้อยเลย ผมนี่มันแบบ ควรที่จะหนีออกจากวงการนี้ดีไหมเนี่ย <laughs> โอ้โห สู้ใครไม่ได้เลยครับ โอ้โห นะครับ ก็มีประมาณนี้นะฮะ คือรอบ2ก็ผลสั่นชนะนะครับ โอเค นะ ก็คือผมไม่ได้เล่นนานนะครับ ก็ขอโทษด้วยแล้วกันเนาะ ผมคิดว่าในอนาคตอ่ะ ผมอาจจะ เลิก PVP ไปก็ได้นะครับ เพราะว่าคือผมไม่มีเวลาที่จะเติมเต็มความสามารถตัวเองในการเล่นเกมนะครับนะ แบบนี้ก็เลยเล่นนับวันยิ่งเล่นกากลงทุกๆวันนะครับ โอเค แล้วก็คือผมอาจจะกลับมาเก่งเหมือนแต่ก่อนช่วงปิดเทอมก็ได้นะครับ เพราะว่าช่วงเปิดเทอมผมอาจจะไม่ได้เล่นเนาะ ก็เข้ามาทำคลิปเฉยๆนะฮะ โอเค ก็นะครับ ไหนๆก็แพ้แล้วนะครับ ขออีกรอบหน่อยแล้วกันนะ ขออีกรอบแล้วกันนะครับนะ ไหนๆก็แพ้แล้ว มา ขออีกรอบ ขออีกรอบ รอบนี้ผมจะแปลงร่างให้ยับเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ดูเหมือนว่าน้องเขาจะไม่อยากสู้แล้วนะครับ โอเคนะฮะ ก็ คลิปนี้คือผมแพ้2รอบติดเลยนะครับนะ ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสามารถคอมเมนต์มาได้นะฮะ คอนเทนต์นี้ผมก็จะทำเรื่อยๆนะครับ แต่ผมไม่ทำบ่อยขนาดนั้นนะ เพราะว่าผมไม่มีเวลานะครับนะ คอนเทนต์น่าจะเป็น2คอมโบนะครับ ถ้า มีอะไรก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันครับผม See you again next time ครับ
めつけて揺れた床が世界にただ僕は透き通って見えなくなって見つかないで僕のこと。